สาธุขอความผาสุกขอความสุขสวัสดี คุณแจ็คชวนชื่นนะหรือว่าคุณ แจ็คทรงแสง ที่ได้มอบ
กับพี่แจงปุณสาพรหมยศค่ะ
ภัตตาหารเพลให้พระภิกษุสงฆ์คุณแจงสุรศักดิ์พรหมยศ
ค่ะ
นะที่เป็นเจ้าภาพนะเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเพล นะที่บวชพระ11 รูป สามเณร20 กว่ารูปแม่ขาว30 กว่ารูปแล้วก็พระผู้ใหญ่พระเถระและพระเถระนะถวายภัตตาหารเพลพระใหม่
ค่ะ
ก็ขออนุโมทนาเจริญพร ด้วยอายุวนะสุขภระธนสาสมบัติทุกประการเทินเจริญพร
สา สาธุ
แล้วก็พระกรรมฐาน
ทำบุญลงทานนะคะ มาที่แมคโคร มาจ่ายของนะคะ หมดไปประมาณ50,000นะคะ
ถ่ายไหม
บวชเณรค่ะ
วิดีโอไหม
บวชเณรค่ะวิดีโอค่ะ
ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรม ท่านเจ้าภาพเป็นผู้ใจมีอานิสงส์ปรารถนาที่จะ ถวายเพลพระ นะแล้วก็พระกรรมฐานในการบวชโครงการ เทิดพระเกียรตินะในหลวงรัชกาลที่10และก็พระเทพนะแล้วก็มีสมณเณรมีพระภิกษุสงฆ์มีเนคขมมะ ก็ขออนุโมทนาท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านที่ได้เป็นเจ้าภาพภัตตาหารเพล ในวันที่5ขออนุโมทนาเจริญพร
ของโรงทานนะคะโรงทานวัดห้วยเจียง โดยคุณแม่พรหมยศนะคะ
เจ้าภาพ วัดห้วยเจียงนะครับ เป็นงานอาหารในครัวเรือน ซึ่งเลี้ยง พระภิกษุสงฆ์สามเณรและแม่ชี
วันนั้นแล้วซูมเข้าไปใกล้ๆที่ของด้วยที่คนด้วยพี่ไปจุด
ของทั้งหมดที่แม่ทำ ที่แม่ฟ้า
อย่ายาวมาก
มาสร้างบุญกุศลวัดห้วยเจียงค่ะ เป็นโรงทาน มีแม่ฟ้าพรหมยศ มีแจ๊แจงชวนชื่นแจงคุณภาษาพรหมยศพร้อมด้วยเพื่อนๆชาวคณะ ว้าวุ่น อะไรนะ ว้า
กินเที่ยวว้าวุ่นไม่แก่ไม่เหงา
ขออีกทีนะคะ ชื่อคณะ
ว้าวุ่นกินเที่ยวไม่แก่ไม่เหงาค่ะ
มานะ
พระภิกษุสงฆ์สามเณร
ค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุค่ะ
พี่แจง ยายมาซื้อของเป็นโรงทานนะ หมูไก่ ทุกอย่างครบเป็นโรงทานใหญ่15 วันที่เณรบวชพระบวชนะคะ โรงทานของครอบครัวพรหมยศ กับพดุงทรงแสง พร้อมด้วยนายดุจฟ้าตั้งสู่จิริพันธ์จิรชาคูหักเพ็งแสง และเพื่อนๆชนันพรพรหมยศทุกคน
ครับตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ
นี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่นี่นี่ขวามือ แล้วพาไปรถของพ่อ
ไปแล้วนะครับ อันนี้เข้ามุ่งเข้าสู่วัดห้วยเจียงนะครับผมตำบลคันโช้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นขบวนของแม่ฟ้า
เราต้องเชื่อฟังเขานะเพื่อให้งานได้ สำเร็จได้ลุล่วง นะ ให้เป็นระเบียบ
วจีกรรมมโนกรรม
ก็เหมือนอาตมาสมัยบวชใหม่ๆก็โดน
ข้าพเจ้า สบประมาทพลั้ง
หลวงพ่อ
ต่อหน้าก็ดี
ท่านตำหนิ
รับหลังก็ดี
แล้วหลวงพ่อ
ตั้งใจก็ดี
ท่านจะว่าต่อหน้าญาติโยมเยอะๆเลย
ไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ท่าน
อาตมาก็ทนเพื่อท่านสอนเราให้ความรู้กับเรา
อโหสิกรรม ข้าพเจ้า จะเข้าสู่
นะเองไปนู่นอีกนู่น
ร่ม มานี่
เอาให้เป็นระเบียบที่อาจารย์
มานี่ครับมานี่ครับมานี่มานี่มานี่
อย่างงง อย่างงงอย่างงง
มานี่ครับมานี่
เดี๋ยวเขาว่าทำงานไม่เป็น
ไปครับ ไปครับไปนู่นเลยไปนู่นอย่าเพิ่งสับสนครับไปนั่งลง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 
อย่างงงกับตัวเอง ผ่านงานมาเยอะแล้ว
ไปนั่งลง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 เลยนั่งลงนั่งลง เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เอาเหมือนเดิมเลยไล่ไปอย่างเงี้ย เอาเข้าไป ส่งมอบ
ไปนู่นเลย
เอาตั้งใจ เอาแล้วเดี๋ยวไปถึงนู้นนะ ท่านอาจารย์ จะเก เดี๋ยววกไปทางท่านประธานนะอาจารย์ทำไม นะเดี๋ยวได้ทำพิธีการอาบน้ำหน้าล้างเท้า นะผู้บุพการี นะ เดี๋ยวก็กราบหมดเลยคุณหลวงพ่อ สักครู่เดี๋ยวให้คุณชนะพรพรหมยศแล้วก็ ท่านประธานอบต นะสภาอบต เดี๋ยวคุณมาใครมาถือแทนใครมาถือแทนนี่ไปดูว่าแม่ แม่ทิน แม่ทินถือแล้ว เอานั่ง แถวเดี๋ยวได้วงนะเดี๋ยวไปข้างนอกนะเพราะว่าพระเดชคุณพ่อจะกลับ อารามนะ จะกลับแล้วท่านให้ความเมตตา นะ เอาไปเรื่อยเอาทางโน้นเสร็จยังเสร็จแล้วเนนไปต่อ เนนไปต่อ พระนาคไปนั่งที่เก่าเลยนะพระนาค เอาเนนไปลูก
ต่อนี่เลย
เนนยังไม่ต้องออกนาคที่เสร็จแล้วออกไปเดี๋ยวปงผมเนนต่อ เพราะนาคที่ปงแล้วไปนั่งที่เก่าเดี๋ยวจะได้ให้พ่อแม่พี่น้องนะได้ เป็นทำพิธีการขอขมาอีกแล้วก็อาบน้ำนาคนะ ตอนนี้ให้พระผู้ใหญ่นะให้พระเถระแล้วก็คุณชนะพระบุญยศหรือว่าสภา ประธานอบต.กันชงนะแล้วก็คุณเอก เงยเอาพร้อมกราบ เงย กราบ ต้องพร้อมเพราะว่า ถ่ายทอดสดนะ ออกกล้อง เอาส่งให้หลวงพ่อ กันไกลใครไปไหน มันขาดกันไกลนะกันไกลเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเก็บให้ตัวเองนะครับ หมดแล้วยังเอาสมณเณร สมณเณรนำใครรู้ตัวหน้าตาดีนำหน้าใครรู้ว่ากิเลสต่อท้าย เดี๋ยวคุณเอกเดี๋ยวเข้ามานะ มีไปไหน ผอ.มาจัดประจันต้องให้คุณเอกขึ้นมานั่งบนหน่อยจะได้ตรงผมด้วย ไม่เป็นไรเราหลวงพ่อเนี่ยเดี๋ยวเป็นคนพระเองถือไว้ เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะบอกเอง
อย่างนี้อ่ะหน้าที่เหลือก็มาอย่างนี้
เอาพานมีไหม
ไกลไปอีกดิไกลมันต้องมีอีกดิ นี่ครับรับพานคืนครับ มางี้มางี้
เอาบัวมา
วนมางี้มางี้
ตามพระพี่เลี้ยงมาบัว
พระเอกรับพานคืนครับ สองมือพี่ฟ้า
แล้วก็ไปทางนู้นต่อ ไปต่อทางนู้นเลย กันไกลใครได้นำไกลมามะโยมเจ้าภาพหรือว่าเป็นญาติของหน้า เอามาให้ที่ ฝ่ายเจ้าหน้าที่นะ ไปยืมก่อน ไปทางนู้นเสร็จแล้ว ตั้งจิตตั้งใจให้ดี ถือว่าวันนี้เป็นวันสิริมงคล เราบวชเองยังไม่ได้ถึงขนาดนี้นะยังไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่มีพระเถระผู้ที่เป็นเกจิหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ นะถือว่าอันนี้เป็นกำไรชีวิต
สิกขาปะทั สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะ
สังฆังอภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ซึ่งคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า ด้วยเครื่องสักการะอันนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ
เอาหน้าเดินตามนี้มาเลยลูกเดินตามเลยครับเดินตามเลยครับเดินตามเลยครับเอาเสนอเลยลูก เอาเสนอนะมันได้จับพุทธมันได้ราคาเสมานะเอาเตรียมมาที่เลยครับ มาที่เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้นะเอาข้างหน้า เอาชื่อขอชื่อครับ เอาข้างหน้าข้างหน้านะ
ขอพนาคต่อแถวลงเข้าเลย โปรยทาน ต้องโปรยทานก่อนนะ โปรยเลยของใครโปรยเลย โปรยเลยโปรย
ขอกราบ ขอขมา ขอลาโทษ ท่านทั้งหลาย โปรดเมตตา ยกโทษ อโหสิกรรม เพราะว่าพวกข้าพเจ้า จะได้ทำ อุปสมบท ต่อไปด้วยเถิด น้อมไหว้แต่น้อมตัวลงไหว้นะ โยมทั้งหลายรับว่า ดังบันได ที่พ่อนาคทั้งหลาย ได้เคยขอขมา ล่วงเกิน ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกโทษ อโหสิกรรม ขอให้ท่านทั้งหลาย เจริญงอกงาม ในพระธรรมวินัย ด้วยเถิด สาธุ
เฮ้ยมันบอกว่าเอายกมาให้เลยครับ เอาลง อ่ะ พ่อแม่ ขอมา
ว่าตามนะ พ่อนาคทั้งหลายสามเณรทั้งหลายว่าตาม พ่อนาคทั้งหลายสามเณรทั้งหลายว่าตามด้วยกายกรรมสาม ด้วยกายกรรมสาม โยมพนมมือไว้
หนึ่งใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมหนึ่งใช่ไหมอันหนึ่งพระไอ้ก็ยาวมอง อาตมามันเองอีกท่านหนึ่งขออีกท่านหนึ่งไปโอเค อีกท่านหนึ่งครับใครก็ได้ตัวแทนเนาะเปรมเกียรติ กล่าวช่องสามโดยรวมช่องสามอ๋อกล่าวแล้ว คุณฟ้ามายืนใคร บอกเลยนะดีๆต่อไปที่สองแถวที่สองมาตรงนี้เลขหนึ่งใครหนึ่งหนึ่งตรงนี้หนึ่งหนึ่งสอง สองสาม ถอยหลังไปหน่อยเพื่อจะได้พ่อแม่เขาได้ ก็ยืนตรงกันนะครับตรงๆกันนะครับถอยหลังหน่อยครับ โอเคโอเคดีมาก อ้าวพ่อแม่ชุดที่สองครับ
เขาทำอะไรกันไม่รู้ครับ เดี๋ยวน้องไม่เคยสนใจครับ ขอกินก่อนครับขอกินก่อน นี่ไปยืนถ่ายรูปกันเนี่ย
ครับมือไผ่ครับโอเค เฮ้ยไม่สอนได้เอาครับยกตามให้ไปเลยครับ ยกมา ยื่นรับไป พ่อแม่ ขอเข้ามา
นาคว่าตามนะนาคพ่อนาคทั้งหลายสามเณรทั้งหลายว่าตาม พ่อนาคทั้งหลายสามเณรทั้งหลายว่าตามด้วยกายกรรมสาม ด้วยกายกรรมสาม ยกมือเลย ด้วยกายกรรมสาม
เข้ามาหนึ่งสองสาม
ที่ข้าพเจ้า ตกประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน คุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา ญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เคยล่วงเกิน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี ให้เจตนาก็ดี ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติขอขมา ขอลาโทษ ท่านทั้งหลาย โปรดเมตตา ยกโทษ อโหสิกรรม เพราะว่าพวกข้าพเจ้า จะได้ทำอุปสมบท ต่อไปด้วย น้อมไหว้แต่น้อมตัวไหว้พระนาค ใด ที่พ่อนาคทั้งหลาย ได้เคยสบประมาท ล่วงเกิน ข้าพเจ้า ทั้งหลาย ขอยกโทษ อโหสิกรรม ขอให้ท่านทั้งหลาย เจริญงอกงาม ในพระธรรมวินัย ด้วย สาธุ
คุณพ่อคุณแม่ก็นิมนต์ด้านนอกเลยด้าน
บวชให้เป็นเจ้าวาดเลย
องค์เดียวจะได้เยอะ
ตาดีๆนะบ้านนะ
สาธุ
ไปเลยว่ะ
ไม่เป็นไร
ถอดเลยเดี๋ยวก่อน
บวชนานๆนั่นเองนะ
บดไล่บ่ได้ไล่แล้ว บดองค์เดียวมันได้เลย
บวชนานๆนั่นเองนะครับ
มีความสุขความเจริญนะคะ
น้องหักกี่ใบ
ดีกันแล้วเอามาก่อน เดี๋ยวคืน ถ่ายรูปด้วยจ้ะ แล้วถ่ายวิดีโอเหรอ
มันจะได้เต็ม
เอาเหรอไม่ใส่เกือบผู้ใหญ่อะ
มันก็ไม่เต็มบาทนะดิ
เต็ม
น้อย
เนี่ยแล้วนะเยอะแยะเยอะแยะ
มีแต่เหรียญ2 บาทแล้วนะจ๊ะ100ไม่นับให้แล้วไม่มีเวลานับนับไปแล้วก็เอา
สองคนเราอ่ะ ต้อง50 บาท จะใช่ไหมสองคนเราต้องให้ได้50 บาท ไม่นึกเหมือน เหลือไหม
ป๋าส่งมาให้ได้บ้างนะ
และเรายังได้กราบขอพรนะเดี๋ยวเราจะได้กราบขอพรองค์หลวงพ่อครูบานะใครที่ดวงไม่ดีดวงตกเนาะใครที่ดวงไม่ดีดวงตกเพราะว่าดวงไม่ดีราศีไม่แจ่มใส นะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ผัวย้ายเมียแยกนะพ่อตาแม่ยายให้ไปอยู่ปลายไร่ไปนาเนี่ยบอกนะนี่เขียนแผ่น ใส่แผ่นดวงชะตานะเขียนดวงใส่แผ่นดวงชะตา เขียนดวงใส่แผ่น ดวงที่เรากำหนดไว้ให้ว่าถ้าท่านใด อายุ เป็นเลขที่